มีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลายามเมื่อลมพายุพัดผ่านเมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านของเขาก็ยังคงอยู่ คนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายคนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายยามเมื่อลมพายุพัดผ่านเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านของเขาก็พังทลายเพลงนี้มีสองคนคือคนมี
ปัญญา
ปัญญากับคนโง่นักเรียนอยากเป็นคนมีปัญญาหรืออยากเป็นคนโง่คะ
อยากมีคนเป็นปัญญา
อยากเป็นคนที่มีปัญญาเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเรียนทีนี้เมื่อกี้นั่งเต้นไม่สนุกเลยทุกคนยืน stand up please เร็วไปอยู่ฝั่งของตัวเอง ว่าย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  quick quick พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม พร้อมแล้ว3 4คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาคนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลายามเมื่อลมพายุพัดผ่านเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านของเขาก็ยังคงอยู่คนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายคนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายยามเมื่อลมพายุพัดผ่านเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนักแม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านของเขาก็พังทลายขอเสียงปรบมือ เก่งมากเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับคุณ